แล้ววันนี้ ผมจะพา VRDO มาพลิกธุรกิจการศึกษาครับ
คุณวิชยวัฒน์รณวิชยะ VRDO ผู้ผลิตสื่อ VR 360 องศาสำหรับผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจ นำเสนอแผนธุรกิจสร้างสื่อและเนื้อหาในรูปแบบ Virtual Reality VR คือการจำลองสภาพแวดล้อมให้เสมือนจริง
สวัสดีครับ วิชยวัฒน์รณวิชยะ เจ้าของธุรกิจสร้างสื่อและคอนเทนต์ในรูปแบบของ Virtual Reality หรือ VR 360 องศาจากพัทยาครับ ครับผม ถ้าพูดกันถึงเรื่องของการทำคอนเทนต์ในรูปแบบของ Virtual Reality เนี่ย ผมเริ่มต้นธุรกิจเนี้ยมานานมากๆ ตั้งแต่ที่ยังไม่มีใครสนใจเลย แล้วเราก็ได้ผ่านการลองผิด ลองถูก ล้มลุกคลุกคลานมานานมากนะครับผม จนปัจจุบันเนี่ยเราสามารถมีกระบวนการผลิต หรือกระบวนการสร้างสื่อในรูปแบบของ Virtual Reality ได้ในแบบของเราเองนะครับผม จนปัจจุบันเนี่ยก็จะมีธุรกิจจาก ภาคเอกชน แล้วก็หน่วยงานของรัฐบาลเนี่ยหลายหน่วยงานครับที่ติดต่อมาใช้บริการของเราในการสร้างสื่อในรูปแบบนี้นะครับผมสำหรับแพลตฟอร์มที่เราจะทำ นะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มในการสร้าง Virtual Reality กับการศึกษาครับผมจากข้อมูลเนี่ยธุรกิจของการศึกษาเนี่ย เรามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในปีที่แล้วเนี่ยมีมูลค่าทางธุรกิจเนี่ยมากกว่าแสนล้านบาทนะครับผม แล้วก็นี่ก็เลยเป็นโอกาสที่ผมมองเห็นนะครับผมสำหรับกลุ่มเป้าหมาย ที่เราจะ ทำในเฟสแรกนี้ครับก็เราจะเล็งโฟกัสที่กลุ่มของผู้ประกอบการ แล้วก็กลุ่มของนักธุรกิจ มือใหม่ หรือบุคคลที่ทำธุรกิจแล้วกำลังพบเจอวิกฤตทางเศรษฐกิจและอยากจะสร้างธุรกิจให้ยืนยาวในยุคดิจิตอลนี้นะครับผม VRDO สร้างแพลตฟอร์มธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษา เราจะสร้างรูปแบบการเรียนรู้เสมือนจริง ในการทำธุรกิจเสมือนจริง กับนักธุรกิจตัวจริง นะครับผมนี่คือแพลตฟอร์มที่เราจะทำเนื้อหาของหลักสูตรจะมีด้วยกัน 2 ส่วนครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปก็คือการเตรียมพร้อมผู้ประกอบการในการทำธุรกิจ ส่วนที่ 2 ครับ เป็นไฮไลท์คือ Simulation ก็คือว่าผู้เรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้ในการลงมือทำธุรกิจจริง ๆ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเราจะสร้างขึ้นมาจากการทำธุรกิจของนักธุรกิจตัวจริงอะครับที่เขาผ่านการพลิกธุรกิจของเขามาแล้ว ประสบความสำเร็จมาแล้ว มาเป็นตัวแบบเพื่อสร้างเป็น scenario ในการจำลองธุรกิจตัวนี้สำหรับธุรกิจนี้เนี่ยผมต้องการเงินลงทุนจาก Shark เนี่ย5ล้านบาทนะครับผมและเปอร์เซ็นต์ 15%
ข้อเสนอ 5 ล้านบาท แลกกับหุ้น 15%
ธุรกิจนี้นะครับ เราตั้งเป้ายอดขายเนี่ยให้ได้ปีละ50 ล้านบาท ภายในไม่เกินระยะเวลา 5 ปีนะครับผมโดยที่แพ็กเกจที่เราขายเราจะขายแพ็กเกจเป็นชุดเริ่มต้นครับเป็น box set box set ละ 10,000 บาท ใน box set เนี่ยจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์นะครับผม
หมดเวลาครับ
โอเคหมดเวลาครับ
ครับขอบคุณนะครับแต่ว่าที่ฟังมาเมื่อกี้เนี้ยผมยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำอะไร
เหมือนตอนนี้คุณกำลังจะทำการสอน การทำธุรกิจ
ใช่ครับ
แล้วก็ เสมือนมีการ ทำคอนเทนต์เสมือนจริงว่าต้องตัดสินใจยังไงแล้วสอนคนทำธุรกิจ
ให้เขาเรียนรู้ จากสภาวะที่เขาต้องเจอ ให้เขาเรียนรู้จากการตัดสินใจที่อยู่ในคอนเทนต์ครับ
งั้นผมขอถามเลยครับวันนี้ไม่ต้องเสมือนจริงเลยถ้าวันนี้คุณเจอเหตุการณ์ว่า เรา5คนเนี่ยไม่ลงทุนกับคุณคุณจะแก้ไขไงครับ
คุณมีลูกค้าหรือยังขายอะไรได้หรือยังตอนนี้เป็นไอเดียอย่างเดียวหรือเปล่า
สำหรับแพลตฟอร์มนี้เป็นไอเดียครับ
ยังไม่มีอะไรเลย
ฉันขอผ่านนะฉันแบบงงมากๆ
ผมขอไปเป็นเพื่อนคุณนิชิต้าด้วยครับเพราะว่าผมไม่เข้าใจในการ
ไม่เข้าใจอย่างแรงเลยค่ะขนาดมาจาก tech เนาะ
ผมก็งงเหมือนกันผมฟังแล้วผมโคตรมึนเลยขอผ่านด้วย
มันเจาะตรงไอเดียไปเฉยๆอะค่ะแล้วก็เจาะตรงที่คุณอธิบายไม่เข้าใจอะค่ะ
ก็ผมว่า ไอเดียก็ยังต้องดูครับแต่คิดว่ามูลค่าบริษัทกับตัว stage ของบริษัทเนี่ย ก็น่าจะยังต้องขอผ่านไปก่อนแต่เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่ฟังตั้งแต่ตอนที่เขาบอกเขาจะทำคอนเทนต์ที่จะสอนการทำธุรกิจผมเลยถามคำถามไปว่า
แล้ว
ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่เราไม่ลงทุนกับคุณเนี่ยเขายังไม่ตอบคำถามผมเลย